นะ อันนี้ฝึกไลฟ์อยู่ <laughs> ฝึกไลฟ์นะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ฝึกไลฟ์ เราจะมาทำตัวละครกันนะทุกคน นี่ฮะ เราจะเลือกตัวนี้ หรือไม่ก็ตัวนี้ เลือกอะไรก็ได้เลย อ่ะ เราจะเลือกตัวนี้ ท่าทาง ท่าทางเราว่ามันแบบ โอเค อันดับแรก ดูอะไรก่อนดี ใครเข้ามาติดตามด้วยนะคะ อันนี้คือเราฝึกเพิ่งไลฟ์นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> อาจจะมีผิดพลาดนิดๆไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าขอบคุณที่มารับชมนะคะ การดูยังไม่ค่อยทะลุเลย ก็อันนี้น่าจะเป็นปกติเนี่ยแหละ การดูไม่ค่อยทะลุเลย เพราะว่าเราเพิ่งฝ่ายไลฟ์กันอย่างเงี้ย อ๋อ เกมอะไรคะ เกมกาชาขับค่ะ ไปโหลดกันดูได้นะคะ เกมกาชาขับ นี่เลย สะกดแบบนี้เลย เดี๋ยวเอาออกก่อน <laughs> นี่ค่ะ ตามอันนี้เลย กาชาขับ ซึ่งเป็นเกมที่สนุกดีนะ ให้ทายว่าวันนี้จะทำอะไรดีคะ หรือว่าจะเอาคอมเมนต์ตามคนดูก็ได้นะ มาเพิ่งไลฟ์ครั้งแรกในชีวิตจริง โอเค เพิ่งไลฟ์ครั้งแรกก็อย่างเงี้ยแหละ ไม่เป็นไร <laughs> อืม ตรงผมไหนเลือกได้เลย เอ๊ะ แต่ทรงผมเมื่อกี้สวยดีนะ นี่ ทรงผมนี้ ประดิษฐ์ตัวละคร เกมนี้เกมที่เราชอบที่สุดเลย
เดี๋ยวกินไป
ค่ะ ไร้ร่องรอย อืมไม่เอาไม่เอาแบบจะงอยผม ไม่เอาจะงอยผม ไม่ค่อยชอบจะงอยผมเลยนะ ดูแล้วมันไม่ค่อยเท่ อืม ที่จือมิกิมิคังก็ได้ ทำโทมิเอะก็ได้หนึ่ง อืม น้องดูเวอร์เกินไปไหมโอ้ผมยาวมาก ทีนี้ไปปรับสีผม ไว้สอนทีหลังนะเรื่องปรับสีผม ต้องเป็น ผิดผิดผิดที่ถูกแล้วโอเค อยากได้น้องเป็นผมอะไรนี่ ยิ่งเคยทำโทมิเอะนะแต่ว่า ไม่เลย ไม่ โอเค นะ น้ำเงินเข้ม How to ทำยังไงให้ บลา ทีนี้ Eye Color ก็เป็นสีนี้ แต่ว่าเราเห็นอะไรแปลกๆ ฉันเห็นอะไรแปลกๆ อ่ะ ไม่แปลกแล้ว ตอนนี้ลุ้นไปดูไปเรื่อยๆเลย <laughs> ลุ้นไปอยู่เรื่อยๆ ลุ้นไปอยู่เรื่อยๆ ส่วนตาโทมิเอะ ไหนดี ระหว่างแบบนี้ กับแบบนี้ โทมิเอะตาเขาต้องเหมือนจริง แต่นั่นตานั่นอย่างกับคนโกรธ อ่ะ เอาสีนี้ก็ได้ โทมิเอะ ลองเทสดู ลองเทสดู